พาท่านมาที่ บ้าน บ้านพะเนาอำเภอขวาวศรีนครินทร์ จังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับเราได้นำเสื้อผ้าจาก ผู้มีจิตศรัทธาได้นำมาบริจาคนะครับชุมชนนี้เป็นชุมชนเขมรนะครับจะพูดภาษาเขมรนะครับ ก็ลงมาห้ากระสอบตอนนี้ก็ ก็เหลือน้อยแล้วนะครับก็โยมก็มากันออกเริ่มออกมากันแล้วตอนนี้ ยายนี่นั่ง ยายนี่นั่ง บ้านสำโรงนะครับอันนี้ตำ บ้านสำโรงตำบลเมืองที อำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับอันนี้ ก็วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับชาวบ้านเริ่มออกมาแล้วนะครับ ชาวบ้านเริ่มออกมาแล้วครับ เป็นเสื้อผ้าครับเราได้เอามาแจกครับจากผู้ มีจิตศรัทธานะครับ อันนี้ชาวบ้านกำลังเลือกกันครับนี่คือบ้านสำโรงตำบลเมืองที อำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นจุดที่สามของวันนี้ครับ
ครับอ่าขอ
พาท่านมาที่บ้านสังแก
ท่านที่อยู่ทางบ้านนะครับใครที่อยู่ทางบ้านได้ยินเสียงนี้แล้วก็ขอให้รีบออกมานะเสื้อผ้าเรายังเหลือเยอะนะ
ตำบลเมืองทีนะครับอันนี้ เป็นศาลากลางหมู่บ้านนะครับ วันนี้เราได้นำเสื้อผ้า
แล้วก็มาเลือกสรรหากันดูว่าใส่ได้บ้างหรือเปล่าตัวไหนใส่ได้อ่าตัวไหนใส่ไม่ได้แลกเปลี่ยนกันเอาเองเด้อนะมีทั้งมือหนึ่งมือสองแล้วก็เสื้อผ้ายังจางเก่าจางใหม่นะครับจางเก่าจางใหม่นะครับก็ขออนุโมทนาบุญไปยังท่านหลวงพ่อด้วยนะครับที่โอ้
มาแจกนะครับโดยข้ามอำเภอมานะครับ แจกทั้งอำเภอ แจกหลายอำเภอนะครับ เพื่อให้พวกเธอนั้นได้ เสื้อผ้าใช้นี่ก็มีทั้งเด็กนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมเด็กจะเยอะเป็นพิเศษ อันนี้ก็ที่บ้านสังแก
นี่คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งของกิจกรรมนะฮะที่ทางวัด
ตำบลเมืองทีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ พาท่านมาที่บ้านสะกลางหมู่ที่หก ตำบลปราสาททองอำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ อันนี้เป็นหมู่บ้านฝากของบ้าน บ้านสามโคนะครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆมีอยู่ประมาณ ไม่กี่หลังคาเรือนนะครับนี่เราได้นำ เสื้อผ้ามาแจก โอ้บ้านนี้มาแล้ว
ตัวนี้ให้น้องไอมัน เล็ก ได้แค่หนึ่งตัว ได้แค่สองตัว ว้าวไอเพลงเจอกันสวยๆเลย แต่เขาไม่เจอ แม่บุญอันนี้ให้น้องไอได้ไหม น้องให้อะใครจะใส่ได้ ใส่ได้ใครใส่ได้ก็ไปจะเอาให้น้องไอ
นี่ไม่พ้นน้องไอ
ได้ โอ้น้องหนูเป็นผู้ชายเออพี่ให้น้องไออันนี้น้องไอ นี่พี่ก็ให้น้องไอ หนูได้หกตัวแล้วเด้อ เจอแค่สองตัวเอง ได้เดี๋ยวหนูช่วยหา
ครับชาวบ้าน มาเลือกก็ประมาณสิบกว่าคนครับจุดนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ใหญ่นี่นั่งเลือกเลย นี่คือที่ บ้านจากลางนะครับหมู่หก เป็นบ้านฝากของบ้านสามโคครับอยู่อำเภอขวาวศรีนครินทร์ พาท่านมาที่บ้าน สามโคหมู่ที่หก ตำบลปราสาททองอำเภอ ขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับอันนี้เป็นบรรยากาศ ของการแจกเสื้อผ้าที่นี่ที่นี่เรามีโต๊ะ โต๊ะกอง กองไว้ ชาวบ้านแล้ว
คนละสิบตัว เอา เออเอาอีกไหม
<laughs>